สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะแฟนๆนะคะ วันนี้พี่จิ๋มซาร่านะคะ ได้มีโอกาสออกมาตอนเย็นนะคะพอดีเพื่อนไปรับมา ให้ดูบรรยากาศของเวกัสกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ดูในเวกัสนะคะ เจอที่ไหนไปที่ไหนก็มีแต่คาสิโน ที่เห็นตึกใหญ่ๆทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนั่นคือคาสิโนทั้งหมดนะคะคุณขานี่นะคะให้ดูนะคะนี่ค่ะ คาสิโนทั้งหมดเลยนะคะ ทุกที่นะคะ เนี่ยดูสิเขามีกี่ตึก ในโรงแรมมีแต่คาสิโน มีแต่บ่อน มีแต่แสงสี มีแต่เอ่อเครื่อง slot machine เต็มไปหมด จะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้นะ ดูไปเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะนี่ นะคะนี่เห็นไหมดูสิคะ ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มีอ่ามีเขาเรียกอะไรมีลาสเวกัสไอด้วยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นซีซ่าพาเลสนะคะซีซ่าพาเลสที่เราเห็นตรงเมืองทองไม่ใช่นะคะ คล้ายๆอย่างนี้แต่อันเนี้ยอันนี้จะใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็คือที่ใหญ่ที่สุดที่สมมติเวลาคนมาท่องเที่ยวต้องมาที่นี่คือเอ่อเบลาจิโอนะคะเบลาจิโอชื่อเป็นภาษาอิตาลี แต่ว่าข้างในนี่มีสถานที่ที่สวยมาก และเฉพาะพื้นข้างล่าง ที่เป็นล็อบบี้โรงแรมมี slot machine ประมาณหนึ่งหมื่นเครื่องค่ะคุณขาดูเวลาค่ำคืนของของลาสเวกัสนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นที่เห็นยอดเอ่อคล้ายๆยอดของอ่าที่ฝรั่งเศสนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอ่าของเบลาจิโอนะคะ แล้วตึกทางหน้านี่ก็เป็นตึกบอลลีสนะคะบอลลีสเนี่ยที่เราเราเห็นแบบว่ามีอ่าเป็นแบรนด์เนมนะคะที่ว่ามีของออกมาขายก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีฟลามิงโกด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่ อันนี้บรรยากาศของเอ่อเวกัสโดยตรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะน้องๆดูไปเลยนะคะ เพื่อนๆดูไปเลยค่ะ ว่ามันตื่นตาตื่นใจแค่ไหนดูสิคะนี่ แสงสียิ่งกว่าฮ่องกงยิ่งกว่ามาเก๊าค่ะครูบอกเลยนะคะ พี่จิ๋มก็ที่ได้ออกมาตอนเย็นๆนี้ก็เพราะแบบมีน้องชัยนะคะ เป็นผู้ขับรถให้นะคะ นี่เห็นไหมนี่บอดี้การ์ดดิฉันอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เขาว่างไม่ได้ นางว่างจะมารับพี่จิ๋มเจ๊มาจะพาไปดูนะคะ นี่ดูนะคะเนี่ย อันนี้ของแบรนด์เนมทั้งหมดเลยนี่อยู่ในเบลาจิโอนะคะ ถ้าคุณเข้าไปในเบลาจิโอถ้าวันนี้เดี๋ยวพี่จิ๋มได้เข้าไปหลังจากนี้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูก็ให้ถ่ายได้นะ อันนี้ฟลามิงโกนะคะ เราจะได้ยินชื่อคุ้นๆตลอดเลยนะคะ
พระพรหมอยู่ พระพรหมพระพรหมมี
ค่ะ พระพรหมของไทยก็จะมีข้างในนะคะนี้นะคะ
ข้างในไง
เห็นไหมดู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 ใครไม่เคยมาก็ดูสานะคะ ว่ามันเป็นเลยที่มันตื่นตาตื่นใจมาก รถลาก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นี่ดูสิคะนี่นี่หอไอเฟลปารีสที่บอกนะคะ ค่ะเนี่ย ตรงนี้จะมีแต่คนมาเดินตอนเย็นๆตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีคนมาเดินกันมากจะมีน้ำพุที่เป็นอ่าน้ำพุที่เป็นบทเพลงด้วยนะคะ น้องๆดูนะคะ คุณคุณดูกันนะคะ ว่ามันตื่นตาตื่นใจแค่ไหน ลาสเวกัสนะคะ เป็นดินแดงแห่งการพนันนะคะ อันเนี้ยเห็นแล้ว London Eye ที่ก็บอก London Eye คล้ายๆอย่างนี้นี่คือลาสเวกัส Eye นะคะ มันเป็นชิงช้านะคะที่เป็นวงกลมแล้วก็สูงมากนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ คุณดูคุณดูสิคะ ถ้าใครต้องการเล่นตู้ slot machine และเป็นเมืองการพนัน คุณมาที่นี่ตั้งแต่เหยียบลงมาจากสนามบินนะคะ คุณก็จะเห็นเลย ว่ามีเครื่อง slot machine ตั้งอยู่ ในขณะที่คุณรอขึ้นเครื่อง คุณก็เล่น slot machine ได้นะคะ The Westin Las Vegas นะคะ อ่า อันนี้กำลังจะไปถึงแถวๆใกล้ๆบ้านพักที่พี่จิ๋มพักอยู่นะคะ แต่นี้ว่าแต่วันนี้เราไม่ได้ไปบ้านพักเราจะไปซื้อของกันนะคะ ค่ะ อันนี้ The Platinum ไม่ใช่ประตูน้ำนะคะคุณขา อันนี้แพลตินัมที่มี slot machine มีการพนันนะคะ นี่ดูสนี่ทั้งถนนเลยขอบอก ถนนนี่ทั้งถนนมีทิฟฟานี่นะคะ มีทิฟฟานี่ มีลอริสนะคะ อันนี้ที่ออกมาก็เป็นโรงแรม แล้วก็เป็นอันนี้เป็นคาสิโนทั้งนั้นเห็นไหมคะตัวเบ้อเร่อเห็นไหมคะทิฟฟานี่คาสิโน ไม่ใช่ทิฟฟานี่สิทัสกานีขอโทษใครอ่านผิด เป็นทัสกานีนะคะ ไม่ใช่ทิฟฟานี่นะคะทัสกานีนะคะทัสกานีคาสิโน นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวไปข้างหน้า
มีทั้งหมดเลยเอาตอนนี้รถติดนิดนึงเดี๋ยวก็จะมี
เดี๋ยวไปข้างหน้าก็อะไรนะ Silver Seven
Silver Seven ที่พี่จิ๋มพี่จิ๋มเคยส่วนมากจะ
แจ็คพอต
เอ่อที่พี่จิ๋มที่ที่เคยมาเล่นแล้วก็มีเพื่อนเคยได้แจ็คพอตค่ะ
แจ็คพอตเท่าไหร่นะ ไม่เจก็ได้เนี่ย
สามพันเจ็ดนะคะค่ะ
อือหือสามเจ็ดร้อยเหรียญนะฮะ
ใช่ค่ะ นะคะ ก็อันนี้เป็นอะไรที่ว่าเราชอบกันมาก เพราะเราเล่นกันอย่างมีสตินะคะคุณขา สติไม่แตกนะคะค่ะ ค่ะ เป็นเป็นเป็นการทำงานอย่างหนึ่งนะคะของเรานะคะค่ะ
เงินทั้งนั้นแหละเจ ใช่
ก็เวลาคนจะมาเล่นการพนันอะไรที่นี่เขาบอกให้มีสติไว้ก่อนนะคะ
ใช่
อย่าบุ่มบามนะคะร้อยสองร้อยก็น่าจะพอได้แล้วนะคะวันหลังก็มาเอาใหม่นะคะค่ะ
อืม
ก็มีหลายคนที่ว่าเล่นเป็นอาชีพเลย เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันเป็นการทำงานอย่างหนึ่ง คือถ้าใครจะมาหาเงินแค่ห้าสิบเหรียญสี่สิบเหรียญในในคาสิโนเนี่ยได้ทุกวันขอบอก
อืม
แต่บางคนบางบางทีเขาไม่พอไง
อืม
ใช่ไหมไม่พอก็ก็จะเอาอีกเอาอีกมันก็จะวาบไม่เหลือนะคะจริงๆ
อืม
อันนี้ไม่ใช่แนะนำให้คนมาเล่นการพนันกันนะคะ คุณบอก
อืมใช่
ค่ะก็เอ่อเวลามาเล่นเนี่ยการพนันอย่าคิดว่าเป็นการพนัน คิดว่าเป็นการผ่อนสมองนะคะ
แล้วก็มาทำงาน
ค่ะแค่นั้นเองค่ะ
นะ Silver
อ่าเห็นไหม Silver Seven ที่ทุกคนจะรู้จักดีนะคะ อันนี้ The Fortune นะคะ Hotel
The Rock Hard Rock
Suite อันนั้น Hard Rock ค่ะทางหน้านั่นเลย เห็นไหมคะ Hard Rock นะคะ
มันคือ
ที่เขาบอกเป็น Hard Rock Cafe อะไรต่ออะไร เมื่อคืนเขามีอ่าเขามีอ่ามีมี porn มี
เดี๋ยว พอ
porn star porn star ก็หมายถึงว่าดาราหนังโป๊นะคะที่เขามาก็มาเดินเป็นพรมแดงกันเมื่อคืน ว่าจะมาดูแล้วก็ดูไม่ทันนะก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็อกตุ้มตุ้มนะคะแล้วก็ผู้ชายก็ตุ้มตุ้มเหมือนกันนะคะ อันนี้ Silver Seven นะคะ วันนี้ดีใจมากเลยได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ก็ ภูมิใจมากและอย่างหนึ่งปกติไม่ค่อยได้ออกมาเวลาตอนเวลาโพเพอย่างนี้นะเพราะว่าไม่มีรถไม่มีลาพี่แต๋วเป็นผู้จัดการแกก็ทำงานตลอดนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ออกมานะคะ
เนี่ยบ้านพี่บ้านพี่เข้าซอย
ค่ะบ้านพี่จะเข้าซอยนี้ตรงโรงแรมโฟร์พอยต์เนี่ยนะคะค่ะเข้าตรงนี้เลย
นี่โลตัสอัพไซด์ไทยแลนด์
นะคะ ค่ะ Lotus of Siam มันก็หมายถึงว่าเป็นร้านบัวสยามนะคะเป็นร้านอาหารที่
ดัง
เอ่อดังที่สุดแล้วก็เอ่อชาวชาวลาสเวกัสจะขึ้นชื่อมากในเรื่องอาหารไทยนะคะโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวใกล้ถึงที่พี่จิ๋มกำลังจะไปซื้อของแล้วนะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฝากดูแล้วใครมีอะไรคอมเมนต์มาอยากเห็นอะไรยังไงก็บอกมาแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ